วันนี้มีสาวๆมาเฝ้า
เอาวันนี้
สามสาวบ่
กระเป๋าหนักอยู่นะ เจ๊ก็ทำอะไรมาหรือเปล่าเนาะเนาะ เอาบักลามาเขากล้องไหมลูก ไป
เขากล้องไหมลูก
เจ้าผู้ยูทูบเบอร์ไป เอาประมาณสัก5 นาทีก็ได้ มาสวยแต่ครั้งแรกนี่แล้วมาเราไม่เคยมาไปไหนเลย ปากสีม่วง เสียสีฟู ปากกระทะ สอดแจ้งมาเนาะ
สอดแจ้งค่ะ สอดแจ้งเลยค่ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่เคยไปไสจักเทื่อ มาเทื่อแรก มาหาหลานจ้า
ว่าท่านได้นอนเด้พากันนั่งเว้ากันอยู่ ถาว่าเป็นปลารุ่นไปบ่
ทั้งหลานสาวทั้งหลานชายก็สิเอามันสอดแจ้งจางปาง
วันนี้จังนอกวันนี้มื้อนอนกอดกันวันนี้ อันนี้คือมาทาปากเจ้าหมากนี่ เอาจะพ่อหมากมาสิ โมงคืนบ่เนาะ เนาะ ย่านบ่โมงคืนนี่ล่ะ
เอาเนาะ ต้องมีผู้เฒ่าอยู่หั่นถือตาหมากมา
ขอน้ำเพิ่นเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็ให้เฮาใส่ เฮาเคี้ยวน้ำคือเก่า
แม่ปลูกแล้วเซาขายแล้วติ กินกาแฟเด่น
ไป
กินน้ำแดงว่าที่นี่อย่างนอนมันนี่กินกาแฟ
น้ำมาเนี่ย
มันเก็บหรอแม่ เออ
เก็บหยัง เก็บกาแฟติ
เตรียมทานอนเหรอแม่ นับเงินเหรอแม่ กาแฟเหมิดไปยาย เก็บพวก
แม่ กาแฟ
เหมิดไป
มันมีน้ำแข็ง น้ำแข็งมันเบิด
เออ ถ่ายคลิปอีมุนน่ะ ตอนถ่ายคลิปอีมุนน่ะ ตึงๆ
แม่นอยู่
เออ โอ้ กดอิ่มเด้ เออ อีมุนมันข่อยเนาะ เออ จะไปสาวใส่อีมุนเด้ มันย้ายใส่
ข่อยใส่ของเด็กน้อย ของออโต้ หน้าข่อยใส่ของ หัวโต เด็กน้อย
วันนี้มาหาหลานชายยายหนูนี่กับหลานสาว
จ้า
มานี่คือสิย่างไปบ่ไหวหรอกข่อยว่า แต่บ่หันกับพายยามข่อยมาตัวสิฮอดนี่มัด
ได้กอดแอวมาเอา
สองเทีย
คันสิบ่มากันหลานก็ว่าคือบ่มายายคือบ่มาป้า ก็ได้มาจ้ามื้อนี้ ครั้งแรกที่มาเบิ่งหมอลำล่ะจ้ามื้อนี้ แม่ก็ได้
แข็งเบิดเขาบ่แบ่งให้
คัน
จ้า
แต่ยายเนี่ย
แม่นเดี๋ยวเบิ่งคันแม่นหลาน
ยายคือเขามาไว้แท้
ฮะบ่ได้ออกไปอยู่
คือเขามาไว้แท้
ถ้าได้ออกเบิ่งอยู่แม่หยังนี่
บ่ได้ไปฮอดหน้าอยู่ฉันได้ไป
ตาม
นี่
ฮอดหน้าอยู่
โอ้ยยายก็ยังมาแข็งแรงก็ยายสวยตัวยายสวยแม่
เออ
เนี่ย
บ่มีหยังดอก
อันข่อยกอดแอวมาดิว่าหันบาแอวลง
เอวเอวนี่นี่เอวลงเนี่ยนี่
ไผก็ว่าหยังแต่หนูแค่นี้หนูยังปวดแอวปวดขาเลย
เฮ็ดจังไดก็บ่กิน
จ้า
ยาย
นี่แต่เบาหวานนี่ แล้วว่าเป็นไดฮะนี่ใหญ่
เราเป็นเขาก็บ่อยากให้บอกเพิ่นปอดเป็นหยังปอดเหลือทางน้อยๆนึง
เออเออ
ดี
ในท้องไปเบิดเลย
โรคปอดโรคปอด
ถ้าแม่นมื้อนี้ไปโรงพยาบาลก็แม่นเขาแง่นั่นอันนี้หัวหน้าบ่ได้เอาไป
อันเสียงเราก็บ่มีแล้วเนาะอีแม่ใหญ่เนาะ
เสียงบ่มี
เราเฒ่าแล้ว
เสียงบ่มีดอก
เสียงเราบ่มีจะโดนหรอก
ข่อยฟังอยู่ว่าเสียงเราบ่มีแตะโดด
มีหยังแม่ มีหยัง
จะแล่นบึ้มหน้าบึ้มหลังเป็น
โอ้
นั่นล่ะ
มีแม่แล้วว่าสิมา
เป็นย้อนไผบัดนี้ หลานชายบ่โทรหาบ่
โอ้ยตื่นขึ้นมาก็ออกมาขายของ
คือฮอดหลานชายคักหลายแน่ติ
เสียงไม่รอดเสียงไม่รอด โอ้ยยูทูบเบอร์ไม่ข่อยเป็นให้
เอาไปขายของตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลย
เด็กขายดีบ่
มาขายไอ้บอยไปไล่มันกันเนี่ย
เอาผู้ใดมีไฟว่าโอ้มามีเลยว่ะเอ้ย
ให้ข่อยอ่ะเปลี่ยนสุดซอยแอนอยู่ทั้งรถเด้อ
เออ
ชุดอยู่นี่ล่ะคันถ้ามันเปลี่ยน
ใจบ่
นอนอีกแปดตื่นผมจะได้ขึ้น
ยินบ่ล่ะเนี่ย
วิน
มื้อเล่นอยู่ไสบัดนี้
น้องหาน
คันเล่นน้องหันโอ้ท่านได้ฮอดบ้านดุงเนาะ
กูเกี่ยวไปนี่ไหมแม่
เดี๋ยว ออกไปสีธาตุ
ดังร้านท้ายข่อยจะมันโด่งงามเนาะ
เอาคนดังโด่งเนาะ
มันนั่น ไอแอนปิ้งหลายกว่าน้องอาร์ตเนาะน้องอาร์ตปิ้งหน่อยกว่าเนาะ บัดนี้พอไปเห็นเขาเรามันเลย
แม่
ตัดเลยดิ
ฮะ
ตัดแล้ว
ปิ้งได้ทั้งพอทั้ง
ดีอยู่ห่างดังกิ้งก็สิไว้เนาะ
น้องแอนปิ้งหลายกว่าอาร์ต
บ่แม่นนะไปตัดมาแล้ว
ติ
ตัดจะมาบ่ตัดไหล
ข้างคุณคนนั้นดังกิ้ง
ข้างไหน
พอมันเด็ก
ยามคืนคือสิพากันซื่นเนาะยามเว้นคือสิพากันอยากนอนเนาะ
ตื่นอยู่แต่ว่า
เนี่ยเพิ่นว่า ยามคืนเป็นหินยามเว้นเป็นนกเขา นางเขาเมาเขาเฮียนเขาซานเพิ่นว่า
มันดีได้นี่สถานที่ดีมันว่ามือห้างมือไปเจอขี้ตม
เจอขี้ตมแล้วมันน้ำขี้ตมแล้วแต่ละตัว
แล้วก็บอกเดิน
มันถือฝนอยู่มันเลือดไข่ไปหมด
นั่นล่ะหลวงพ่อเพิ่นเว้า
โซ่แดนเซอร์กันติดอันนี้ยังกันเบิดติดหัวติดหยังกันเบิด
หลวงพ่อเพิ่นเว้าเพิ่นมาเพิ่นอยากเทปูนหมดเลย เพราะว่าวัดเฮามันต่ำ ว่าเพิ่นอยากเทคือหลวงพ่อเฮานี่แหละ เว้ามื้อเช้าอยู่กลางบ้าน น้ำหลังของน้ำบ่นั้นก็ต่ำหมด เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิบ่พาสร้างนี่เนาะ
เฮ้ยแจกข้องเลย
ฮะ
เฮ้ยแจกข้องเลย
แจกของเราผู้ใดมีจับหางบัตรของเอ็มร้อยนะ จักเส้นบ่
หาง
สามเส้นเส้นละ5,000
เจ้
เออ ผู้ใดไปซื้อเอ็ม150เขาเจ้าแม่แล้วมันก็จะมีหมายเลขหมายหยัง ไปย้อนเอาฝามันน่ะไปย้อนใส่กล่อง
หาบ่ได้เลยเนาะ
เอาบ่ได้แล้วเขาเข้าทางลัดไหม เอารถจอดทางนี้ได้เนี่ย
ผู้ใดนี่ เจ้าอยู่บ้านใดพ่อ
จากว่าจากบ้าน
โอ้จากบ้านพ่อเชี่ยวเจ้า มากับมารอบสอง
ภาพในบ้านมาเบิด
คนหลายว่าข้างหน้า คนเต็มวะ
ตรงนั่ง ลงแห้งของว่าได้ ได้อยู่น้ำลูกนั้น
ไปวะ ไปบ่ไปมาไป ย้ายอยู่นี่เด้อ ย้ายอยู่ร้านเดี๋ยวมันลงมาแล้วจะไปนะ แต่ว่าได้ไม่มีร้านเก่า
แม่มายังนี่แม่มายัง
เอาร้าน
โอ้ยแกพาเมียไป แกสิพาเมียไป เอาเลยไปอยู่นี่
กระเป๋าก่อนไปไหน
เรียนไอ้นั่นเด้
เอาพอจะ ตำบักหุ่งไปกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ ยาย ย้ายศาสตร์อยู่นี่คันเจ้าอยากนอนเจ้าก็นอนลงเลยเด้อ
มันผู้ใดไปตัวนี้ นำลูกมา คนมาอยู่
เอามันอยู่ที่เด้อ
เอาเขาคุมงานนี่
อ๋อมาคุมงาน
คนพ่อ ถ้าสบายไปลูก ไม่คิดกับลูกเจ้าชาย ทานนี่เป่า ไป
ลูกขึ้นมาจะมันดีใจ
ไปไปไหม พอกันนี่กอดพ่อกัน อันนี้เดี๋ยวกูของน้ำกันได้ไหม
ย่าไปเข้าห้องน้ำมาเข้าพี่เต็
เออมันเข้าพี่เนาะบอกเขาเข้าพี่
ใส่ ใส่หมองใดข้างล่าง
เขา น้ำก็น้ำเฮี้ยนไฟแดงละ อาจารย์นะอาจารย์คอยได้ไอ้ อาจารย์ปากแดงไหม
เอ้อาจารย์เจ้าเต
เออ
อาจารย์ข่อยคือกัน
ทำเฮี้ยนคอยดิ ลูกกันแม่เขาว่าเอาดีที่แรกก็บู
เออ
ตอนห้ามไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง
เอาเต็นมาเช่าบ้านแล้วก็เอาไม้ไผ่ยังก่อนไม้ไผ่ไปเฮี้ยนยังก่อนพูดได้ก่อน
โอ้วันที่ห้า
มาเช่า
อันอยู่เฮียนอีแม่บ่มีพ่อชายเออเห็นแต่อีแม่กับอันลูกสาวหล่าแล้วติ
เมียมันต้องวง นี่
เออ
เกี่ยวไม้ไผ่แมงนี่
อันเห็นแต่ไม้ไผ่กองอยู่มันนี่สิเอาไม้ตอกนี่เห็นไปห่อข้าวต้มน้ำ
โอ้
แต่นี่
ไปยังจะได้เมียนนถามว่า
ก็ได้ว่าคันบ่มีเจ้าไปพุ่น
เห็นไปยังรู้จัก ไปอยู่ห่าง
ข่อยมาแต่ตลาดข่อยเลยแวะเมื่อวานนี่
เอาซ่อมไปเพิ่นเถอะ
เออบ่ได้เอาซองให้
เพิ่นทำบุญหากัน
เพิ่นมาเอากฐินพร้อมกัน
ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญทิ้งกัน
เออเนาะ
ที่8นี่
เที่ยวกัน
เพิ่นได้ว่าบ่มีแม่หญิง
นี่แหละ
อ่อนบ่มีพ่อชาย
บัดนี้อ้าย
มีแต่ดีมาจังนี้
ข่อยมาข่อยก็ลูกเคยข่อยก็ตายลูกสองทำได้ของบ้าน
เคยได้
บ้านพักน้ำไหม
ผู้ใด
หลานเคยข่อยตายบ้านเมื่อก่อนนี่
เป็นหยัง
ไข่สองมือตายไหม
เอา
พักน้ำอ่ะ
พ่อเป็นตาย้าน
เอามันไปเผาวันนี่ ทำบุญ มาเช่านี่แล้ว
พี่ เอาแม่ลอตเตอรี่ข่อยไปใส่อยู่นาย
ไข่สองมือตายไปได้ไหม เม็ดเย็บตาย เลยพากันมาบ้านได้จำกินมาที่ไม่ใช่เขาทีเดียวดิ
พี่
วันนี้มาว่าสิกลับมาแลง กลับมื้อนี้แหละว่ากลับเที่ยง พอดีแม่นเพิ่นว่า เฮ้ย แสดงว่าเขาบ่ได้เอาแผ่นอันนี้มาเด้ ทำเป็นมาปันกัน มันเลยมันไปพา มาแล้วบัดนี้จอดรถได้แล้ว พอดีแอดเห็นแอดเนี่ยหมู่ไหม เฮ้ย มันกินเหล้ากัน กินเหล้าพ่อซุ่มบ้านเดียวกันตำรวจที่นี่ เลี้ยงเอาตัวของ ไปบ่ได้ตัวเลย ตาย ไข่ท้องมือ
ไข่
เส้นเลือดแตก เส้นเลือดแตก ปอดก็หมด ปอดหมด ปอดหมด ก็ว่ายาฉีด ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังน่ะ กิน มันนั่นบ่อยู่บ่เซา ฉีดยารับจ้าง
ไปไหนครับแม่
ฉีดยารับจ้าง โอ้ย นี่ล่ะ
บ่ได้เลย
นาทีแล้วครับ เออ เดี๋ยวจะมาคุยเทป
ไปนี่ก็บ่ได้
ว่าโทรศัพท์ตองห้างสิ <laughs> อาจจะได้ใส่บุญแน่ก็บ่ได้จักบาท
วันที่แมวมานำ